สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ ค่ำวานนี้ภายหลังจากทรงเปิดงาน หนึ่งร้อย ปีการสาธารณสุขไทย และทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคาร หนึ่งร้อย ปีการสาธารณสุขไทย ที่กระทรวงสาธารณสุข นำอาคารกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มาปรับปรุง ตามโครงการคัดเลือกอาคารที่สร้างโดยงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข และอาคารโรงพยาบาลที่ตรงตามหลักเกณฑ์จำนวน สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศจัดทำเป็นอาคาร หนึ่งร้อย ปีการสาธารณสุขไทย เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเอกสารและวัตถุสำคัญ ภาพบุคคลหรือภาพกิจกรรมในอดีต ที่บ่งบอกถึงพัฒนาการของโรงพยาบาล อันจะทำให้ประชาชนและคนรุ่นใหม่ ได้ทราบถึงวิวัฒนาการของโรงพยาบาล ตลอดจนงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขไทยในอดีต เพื่อเป็นหลักฐานประจำโรงพยาบาล อีกทั้งเป็นอนุสรณ์ในโอกาส หนึ่งร้อย ปีการสาธารณสุขไทย และวันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ หอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ วรบุญนาค สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เขตลาดกระบังโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวนสองคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น ห้ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน และในปีนี้ทางมหาวิทยาลัยได้มอบเหรียญทองให้กับบัณฑิตที่ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มีคะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สามจุดเจ็ดห้า และได้รับค่าคะแนนเฉลี่ยสะสมตามโครงการหลักสูตรสูงสุดในกลุ่มผู้สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษาเดียวกันของแต่ละหลักสูตร และต้องไม่เทียบโอนผลการเรียนจากสถาบันการศึกษาอื่น โดยมีบัณฑิตที่ได้รับเหรียญทองในปีการศึกษานี้จำนวน สามสิบ คน ทั้งนี้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มุ่งมั่นให้การศึกษาและวิจัย เพื่อผลิตทรัพยากรมนุษย์ที่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรและนักศึกษา มีอัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ใฝ่รู้ สู้งาน เพื่อตอบสนองความต้องการกำลังคนในการพัฒนาประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าบัณฑิตที่ได้รับปริญญาแล้วได้ชื่อว่าเป็นผู้มีเกียรติและมีความสำเร็จ เพราะอุตส่าห์ภาคเพียรเล่าเรียนมาจนมีความรู้สูง และสำเร็จการศึกษาได้อย่างน่าชื่นชม ข้อนี้ควรที่แต่ละคนจะได้ภาคภูมิใจ เพราะเกียรติและความสำเร็จนั้นเป็นสิ่งที่คนเราทุกคนปรารถนา แต่ก็ใช่ว่าจะได้มาโดยง่าย ผู้ที่ได้รับมาแล้วจากความอุตสาหะของตน ดังเช่นบัณฑิต จึงชอบที่จะซาบซึ้งในคุณค่าของเกียรติและความสำเร็จครั้งนี้แล้วตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคง ที่จะรักษาและสร้างเสริมเกียรติด้วยการสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้น คือความสำเร็จในชีวิตและกิจการงาน อันจะบังเกิดขึ้น จากการนำความรู้ไปปฏิบัติใช้ให้เป็นประโยชน์ เป็นความเจริญรุ่งเรือง ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังห้องประชุมชัยนาทนเรนทร สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่คณะกรรมการอำนวยการโครงการที่ได้รับตำแหน่งใหม่ จากนั้นทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินงานโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พร้อมกับทอดพระเนตรวิดีทัศน์สรุปผลการดำเนินโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการให้มีความก้าวหน้าในหลายๆด้านได้แก่ ด้านการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สร้างกระแสค่านิยมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โดยมีการเผยแพร่กิจกรรมของโครงการผ่านสื่อโทรทัศน์สองรายการได้แก่ รายการ To Be Number One Variety และรายการคนเก่งและดี To Be Number One ที่นำเสนอผลสำเร็จและสิ่งดีๆที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการในรูปแบบที่เหมาะสมกับคนรุ่นใหม่ในด้านการพัฒนาและขยายเครือข่าย To Be Number One มีการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นซึ่งการเสด็จไปทรงเยี่ยมสมาชิกโครงการทั้งในกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคเป็นการกระตุ้นการดำเนินงานและการขยายเครือข่ายที่ประสบผลสำเร็จมากที่สุดปัจจุบันมีสมาชิก To Be Number One และสมาชิกใครติดยายกมือขึ้นทั่วประเทศกว่า ยี่สิบเก้าล้านหนึ่งแสนสามพันห้าร้อย คน และมีเครือข่ายชมรม To Be Number One จำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า แห่ง ส่วนด้านการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจมีการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ทั่วประเทศเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดสาม และด้านการพัฒนาวิชาการมีการผลิตคู่มือองค์ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพสมาชิกและมาตรฐานการทำงานเช่น แนวทางพัฒนาการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ทศวรรษที่สอง สำหรับผู้ปฏิบัติงานรวมทั้งจัดทีมคำปรึกษาพระราชทานของประธานโครงการเรียงความสิ่งดีๆในวาระครบรอบ สิบสอง ปีและ สิบห้า ปี To Be Number One เพื่อเผยแพร่สู่เครือข่ายทั่วประเทศเป็นต้น ในการนี้ได้พระราชทานแนวทางและแผนดำเนินงานโครงการ To Be Number One ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้นางเบญจวรรณสิทธิศาสตร์อดีตนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกนำคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านทหารบกและเจ้าหน้าที่สมาคมเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่และถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์กฤติกาคงสมพงษ์นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกนำคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านทหารบกเฝ้าถวายตัวในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่และขอรับประทานแนวพระดำริในการปฏิบัติหน้าที่โอกาสนี้ประทานเข็มที่ระลึกอักษรพระนามสสแก่คณะกรรมการสมาคมแม่บ้านทหารบก นางอุศนาสุคนทรัพย์นายกสมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพนำคณะกรรมการจัดงาน วาย ดับเบิลยู ซี เอ Diplomatic Charity Bazaar ครั้งที่ หกสิบสี่ ประจำปี สองพันสิบเจ็ด พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการและเจ้าหน้าที่สมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพเฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดงานสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและสมทบกองทุนนมสำหรับเด็กในโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทย นางนงนุชนามวงศ์ที่ปรึกษาอาวุโสงานประชาสัมพันธ์การตลาดบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนำคณะผู้บริหารและผู้สนับสนุนการจัดงานเดอะมอลล์พฤกษาสยามครั้งที่ สิบเก้า เฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดงานสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นางดาราขติยอารีประธานมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมนำคณะกรรมการมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมเฝ้าถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ ศาสตราจารย์กำพลปัญญาโกเมศรักษาการแทนอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอาจารย์และเจ้าหน้าที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และองค์การและฉลองพระองค์ครุย นายบัญชาเกิดมณีอธิการบดีมหาวิทยาลัยธนบุรีนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยธนบุรีเฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ยี่สิบ ปีมหาวิทยาลัยธนบุรีมินิมาราธอนสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นายพัฒนิธานศรีเอี่ยมผู้อำนวยการโรงเรียนดนตรีพิชาศิลป์นำคณะกรรมการจัดการประกวดร้องเพลงพิชาศิลป์ Singing Contest สองพันสิบเจ็ด ครั้งที่ แปด และผู้ชนะเลิศการประกวดเฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดการประกวดสมทบกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ นางวลัยพรศรีรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนกสินธรเซนต์ปีเตอร์นำคณะผู้บริหารครูผู้แทนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งกสินธรมินิมาราธอนครั้งที่สองและคณะกรรมการจัดงานเฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมดังกล่าวสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเปิดนิทรรศการแสดงภาพเขียนสีน้ำมันฝีพระหัตถ์ของหม่อมเจ้ามารศรีสุขุมพันธ์บริพัตร วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปยังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์ถนนเจ้าฟ้าทรงเปิดนิทรรศการแสดงภาพเขียนสีน้ำมันฝีพระหัตถ์ของหม่อมเจ้ามารศรีสุขุมพันธ์บริพัตรความงามและความน่าเกลียดสุนทรียศาสตร์แห่งมารศรี ซึ่งมูลนิธิหม่อมเจ้ามารศรีสุขุมพันธ์บริพัตรจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามโดยจัดแสดงผลงานจิตรกรรมฝีพระหัตถ์กว่า สี่สิบ ชิ้น รวมถึงของใช้ส่วนพระองค์กว่าร้อยชิ้น ที่สร้างแรงบันดาลใจในงานศิลปะของหม่อมเจ้ามารศรีสุขุมพันธ์บริพัตร จิตรกรหญิงชาวไทย ผู้สร้างสรรค์ผลงานตามแนวทางของศิลปะแบบ Surrealist Fantastic Art ซึ่งนิทรรศการครั้งนี้นำเสนอมุมมองการตีความเรื่องสุนทรียศาสตร์ ผ่านผลงานจิตรกรรมฝีพระหัตถ์ภายใต้แนวคิดสุนทรียศาสตร์แห่งความงามที่ถ่ายทอดความรื่นรมของสัตว์เลี้ยง นก ดอกไม้ รวมถึงตัวบทวรรณกรรม ความน่าเกลียดจากภาพของความโศกเศร้าและความตาย ความอัปลักษณ์ของรูปกายที่ไม่จีรัง โครงกระดูก ภาพครึ่งคนครึ่งสัตว์ มาสู่จุดบรรจบของความงามความน่าเกลียด ในแง่มุมของสัจจะที่สะท้อนความเป็นหนึ่งเดียวของชีวิตมนุษย์ ที่มีทั้งความรัก ความสุข และความตายซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการดังกล่าวได้ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดโพบางโอจังหวัดนนทบุรี วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดโพบางโออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีซึ่งพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดขึ้นเพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงและบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆภายในวัดและเพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามทางพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป วัดโพบางโอเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยในสมัยรัชกาลที่สามโดยกรมหลวงเสนีบริรักษ์ต้นตระกูลเสนีวงศ์ได้ถวายธรณีสงฆ์และทำการบูรณปฏิสังขรณ์วัดโพบางโอขึ้นใหม่มีการนำตุ๊กตาจีนหินสลักและตัวเซียนจากจีนไปตั้งประดับตกแต่งอุโบสถซึ่งภายในอุโบสถมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่วิจิตรงดงามเป็นเรื่องราวพุทธประวัติเรื่องวิปัสสนาญาณและธุดงควัตรนอกจากนี้ภายในบริเวณวัดยังมีปูชนียวัตถุและโบราณสถานสำคัญสำคัญอาทิพระปางมารวิชัยศิลปะสมัยอู่ทองซึ่งเป็นพระประธานอุโบสถ หอระฆังและพระพุทธรูปปางป่าเลไลที่ประดิษฐานหลังอุโบสถโดยกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดโพบางโอเป็นโบราณสถานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันพระอธิการไพฑูรย์วิปุโลเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา สิบเอ็ด รูปและก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จภายในบริเวณวัดด้วย
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร ซึ่งเกิดจากน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร และพื้นที่การเกษตร วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ไปประชุมและติดตามการแก้ไขปัญหาการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลนากระตาม อำเภอท่าแซะ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลนากระตามจำนวน สองพัน ชุด ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามจำนวน แปดร้อย ชุด และที่ศาลาการประเรียนวัดลุ่มสัทธาธรรมจำนวน หนึ่งพัน ชุด เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎร โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปกล่าวกับราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยให้ได้รับทราบ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงครัวพระราชทาน เพื่อประกอบอาหารเลี้ยงราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย และที่ไปรับถุงพระราชทานด้วย ในการนี้องคมนตรีได้เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัว นางมีโชคคลี่เกษรอายุ หกสิบห้า ปี นางผ่องศรีพุ่มพเนินอายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ และครอบครัวนางสมจิตยศเมฆอายุ แปดสิบหก ปี ราษฎรตำบลรับคล่อ อำเภอท่าแซะ ซึ่งทุกคนต่างปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ คุณศศิชารัตนถาวร และดิฉันธนสรอมาตยกุล ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ